จะซื้อ Soundcore Liberty 5 ทำไม ถ้า Liberty 4 NC ดีอยู่แล้ว SUNJI สรุปให้ครับ จริงๆ SUNJI ก็ยังชอบ 4 NC อยู่นะ แต่พอลองใช้ตัวใหม่ปุ๊บ ข้อแรกเลยตัดเสียงเงียบขึ้นแบบเห็นได้ชัด 2 รุ่นนี้ดูหนังมันขึ้นด้วย ตัวเก่าจะเป็นระบบ 3D Sound แต่ตัวใหม่ได้เป็น Dolby Audio เลยครับ และมีให้เลือกทั้งแบบฟังเพลงฟังพอดแคสต์แล้วก็ดูหนังด้วย 3 ฟังเพลงเสียงแน่นขึ้นนิดหน่อย ถ้าฟังเพลงส่วนตัว SUNJI ก็ยังชอบทั้งคู่นะ ใครชอบเสียงแน่นเลยก็ไปตัวใหม่ครับ แต่ใครชอบแน่นพอดีประหยัดงบก็ไปตัวนี้ก็ได้ ส่วนตอนคุยโทรศัพท์ก็ต่างกันครับ เพราะ Liberty 5 มันตัดเสียง ENC ได้เงียบกว่าเยอะไปลองฟังเสียงเทียบกัน
อันนี้จะเป็นเสียงไมค์จากหูฟัง Soundcore Liberty 4 NC นะครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างถนนนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเสียงไมค์จาก Soundcore Liberty 5 นะครับ ตัวใหม่ของเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างถนนเลย
ได้เล่นเกมทำได้พอๆกันครับ delay พอๆกันเสียงก็ไม่ได้ต่างกันเยอะเท่าไหร่ สรุปถ้าเราเป็นสายเน้นเล่นเกม แล้วก็ฟังเพลงคุยโทรศัพท์ปกติไป 4NC ดีกว่าครับ เพราะประหยัดเงินกว่าเกือบพัน แต่ถ้าอยากดูหนังมันๆตัดเสียงโหดๆทั้งตอนคุยโทรศัพท์แล้วก็ฟังเพลงเลยเนี่ยนั่นแหละคือเหตุผลที่เราจะต้องไป Liberty 5 เลยทันทีแปะตะกร้าไว้ข้างล่างนะครับ